नमो हिरण्य
มีอยู่ละครก็มีเข้ามาสองสามเรื่องแล้ว แต่ว่าอานาคราชอานาคราช
โอเคนะครับแสดงเป็นอะไรครับพี่
เอ่อแสดงเป็นงูโอ๊ย
बाहवे। पतय उमापतये।
สวัสดีครับผมเป็นสิงห์ครับนะครับ การที่เราอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับพญานาคนะครับ ผมจะไปที่วัดภูเขามโนรมนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เราจะไปลอดที่มันเป็น
हिरण्यवर्णाय हिरण्यरूपाय हिरण्यपतये अम्बिकापतय उमापतये।
สวัสดีครับผมเป็นสิงห์ครับนะครับ การที่เราอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับพญานาคนะครับ ผมจะไปที่วัดภูเขามโนรมนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เราจะไปลอดที่มันเป็นเป็นวงเป็นวงเป็นลอดลอดเข้าไปอ่ะมีผ้าแดงนะ จะมีผ้าแดง
पतय उमापतये पशुपतये नमो नमः।
ฟังเวทนะครับ อาคมเข้มขัง
สวัสดีครับผมเป็นสิงห์ครับนะครับ การที่เราอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับพญานาคนะครับ
แล้วก็ สุดท้ายนะครับสุดท้าย
สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามผมในละครเรื่องบุพเพนาคราชนะครับ บุพเพนาคราช
บุพเพพระสินนะครับ อย่าลืมติดตามผมในละครบุพเพนาคราชครับ
हिरण्यरूपाय हिरण्यपतये।